สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า เช้าๆ ครับผมพี่น้อง นี่ก็มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ แจ้งแล้วครับ แจ้งแล้ว บรรยากาศ เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ ฝนตก ต้นหมอกต้นไม้ก็ได้ฝนก็ชุ่มชื่น ชุ่มชื่น ชุ่มชื่น เสียงนกเสียงหยังก็เริ่มออกหากินแล้ว แจ้ง แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว โอ้ ต้นกฐิน ต้นกฐิน เริ่มออกหากินแล้ว นกหนูก็ นก นก บ่แม่นหนู หนูก็นอนตั๊ว ออกแต่นก นกก็เริ่มออกหากิน ถ่ายไปนำฮั้วนำสวนนี่ครับพี่น้อง ถ่ายไปนำฮั้วนำสวน ชมบรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า นี่ก็เสียงนกเขาฮ้อง จักนกหยังเป็นนกหยังอะเนาะ แจ้งมาก็ออกหากิน ทั้งเสียงกบ ทั้งเสียงเขียด ถ่ายป่าถ่ายดงไปซั่นนะพี่น้อง แล้วก็ต้นไม้ต้นไหลก็เขียวแล้วครับพี่น้อง ถืกฝน ถืกฝนมันก็เขียว ต้นไม้ อันนี้ต้นแค แคนา ต้นแคนา ต้นใหญ่ ต้นแคนา ต้นแคนาได้กินดอก แต่ว่า โอ้ ดอกก็มีอยู่ ดอกโลนเต็ม แต่จะขมๆ ดอกต้นโลนเต็มอยู่นี่ ขาวๆ ดอกแค ขาวๆ พู้น ขาวๆ พู้นที่ต้น แต่มันนั่นมันขม ดอกแคขม เนี่ย นี่ อันนี้จั่งแซ่บนี่ นี่แซ่บนี่ ผักอัน ผักสะยาบ่ ไปลวก แซ่บ หวาน คือคล้ายๆ คือผักหนาม แซ่บ หวาน ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้า หาถ่ายดงถ่ายป่าไป ขอบคุณครับที่รับชมครับ